แปลกเลยไม่มีใครรับ
มา
ถ้าถ้าถ้าบอล
มา นี่
นำเอ่อเข้าร่วมโดยดาฟักบูมสกีบิดี้ทอยเล็ต
ส่วนผมครับ
บัวแลน
เวอร์แลนด์ครับผมเป็นเกย์นะครับอย่ามาอยู่ใกล้ผม
นำเสนอปื้ ปื้มโต้ บู
สุดเกย์ชาวแก๊งวงกลม let's go
ทอม ยาว
โอ้ที่นี่ไหนวะเนี่ย
เออ เอ้ย
เออจะช่วยเขาได้ไหม
ไม่ได้ว่ะ
สงสัยก็ต้องปล่อยไปเผา
ไปดีกว่า
ลาลาได้สายดี
เออใช่ เฮ้ยพูดมากว่ะเฮีย
กูจะไปสวรรค์แล้วอ้ายไปดีกว่า
ลา ก่อนปล่อยโชคดีให้นั้นลงแอคหน่อย
เอ้ยไอ้บูพูดรอบนี้พูดเลย
นี่
เฮ้ยแอคที่อะไรวะไอ้สัตว์เดี๋ยวกูต่อยให้ระวัง
มาดิอ่ะ
เอ้ยมึงอ่ะพูดมากอย่างวะไอ้สัตว์
อ๋อเอามาให้กูเหรอ
เออไอ้สัตว์
มาดิเดี๋ยวกูเอาไม้ดูดซ่วมทิ่มหน้า
ไปทางนู้นแล้วกันนะ ไปละ
เดี๋ยวตามไปทีหลัง
ไป
รู้สึกอะไรบางอย่างเฮ้ย รู้สึกอะไรได้ไม่เหรอ
อะไร
แกเป็นใคร
มันเดินมามันเดินมามันเดินมา
ว่า
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ เดี๋ยวภาพภาพนี้มาอะไรกัน
เออเออ
ช่วยกันด้วย
เออ กูพูดเองค่ะ
ภาพดวงตาเหรอ
ใช่แล้วไอ้ควาย
ไม่เอ้ย เอ้ย มาดิ
ไม่โดนหรอกไม่โดนหรอก
เอ้ย เอ้ยนะ
แกคิดทำอะไรฉันได้เหรอ
เฮ้ยเอ้ย
นี่ไง เออหลบแรงถือว่าโชคดีนะที่รอบนี้
หลบได้ หลบ เล ย
โดนเต็มเต็มเอ้า
ใครกันนะที่โดน
แก คิดว่าฉันมีอาวุธแค่นี้เหรอ
ทำไม
แกโดนบีบคอไหม
เชี่ย
อ้า
ผมมาช่วยแล้วครับ ไง
มันใครกันแน่เนี่ย
จะไม่ได้ไง
กูพูดเองไงสัตว์เฮ้ย
แต่
นาย พวกเลวเว้ย
มันจะเย็ดกัน
แก แขนขาด แก
กูปาก
เอ้าไอ้สัตว์ ไปสักรอบนะ แต่รอบเนี้ย เฮ้ย
ไปเถอะ
แก
เดี๋ยวทางนี้ฉันจัดการเอง
ฉันจะจัดการเอง พวกนายหนีไปก่อนนะ นี่โอ้ยสัตว์
โอ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยแกจะไปไหน
ฉันหนีแล้วบายเฮ้ย
สวัสดีครับฟู
เฮ้ยฉันจัดการเอง หนีไปก่อนเลย
อันตรายนะครับฟู
หนีไปสิ
ไม่หนีอ่ะ
เฮ้ยนั่นไง
นี่
นั่นมันเผาพวกเรา
เรามาช่วยแล้ว ไมโครโฟนวูแมน
โอ้ย
โอ้ขอบคุณที่ช่วย
เหนื่อยว่ะ พวกนาย
แล้วเมื่อกี้มันอะไรอ่ะ
หลบไปเดี๋ยวฉันจัดการเอง
เฮ้ย
เข้าบอล
ระวังด้วย นะครับ
เข้าบอล
ก็ปรับขึ้นมาเออ
โอ้ ทีนี้
เออ
พวกก็ทำว่าฉันได้
เน่
อะไรข้างหลังวะรู้สึกโอ้
นี่ไงลืมฉันไปแล้วเหรอ
ย เชี่ยโซน่า ไอโซน่ามึงเกิดมาได้ไง
อืมลืมไปแล้วฉันโดนโกหกออกแล้ว
ก็กูเป็นเกย์
ก็จบ
เอ้ยลืมไปเฉยเลย โอ้
นี่ไง
ย
เออ
เอ็งเอ็ เอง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 
อ่า อ่า อ่า
เองเอง
ไอ้อะไร แท้เข้าไปหน้าทำทำไม มึงพูดดิ
อ๋อเสือกไอ้เหี้ยเอาไป
เอาไอสัตว์มันเป็นศัตรูนะเว้ยมึงจะปกป้องมันทำไม ฉันไม่เข้าใจเอาออกไปไอ้เหี้ยจัดการเอง
เสือกไอ้เหี้ย พ่อมึงดิ
ตายไปซะ
ขอโทษครับพี่พี่ผมขอโทษครับพี่พี่
ไม่ไม่ฉันไม่ให้อภัยแก
พี่ผมขอโทษครับพี่
แก ทำฉัน
พี่ผมขอโทษครับพี่
ฉันก็จะทำเหมือนที่แกทำ
พี่พี่ผมขอโทษครับพี่
พูดมาก shut up
พี่ อุ้ย
พูดเหี้ยหนังพูดพี่เหี้ย
พี่ อัพ ปุ้ม
shut up
โอ้ เอออะไรวะเนี่ย ไม่เขียวเยอะจังวะโอ้
อืมฉันมาช่วยแล้ว
ขอบคุณ
นายนี่
ไมโครโฟนวูแมน
ซุ่มซ่ามจริงๆเลยนะเนี่ยเอ้ย
โทษทีเออ
หลบก่อน
เกือบทำไมอ่ะ
เออ
เออ นั่นมันใครล่ะ
เฮ้ยช่วยด้วย
มีคนอยู่ตรงนั้นเหรอ
ได้แก
แกจัดการเลย
โอ้ยโอ้ยเหี้ยเจ็บที่หายเลยเมื่อกี้ไอ้สัส
แต่แย่งกูนะ
เฮ้ย
อะไรวะไอ้สูน่า
โอ้ยเหี้ยเจ็บที่หายเลยโอ้ย
คนใจคนใจอะไรไงวะมึงเจ็บอยู่ได้
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เดี๋ยวกูขี้ใส่ได้ไอ้สัตว์
โต
โอ้ยเจ็บ
เจ็บอยู่ได้น่ารำคาญเว้ย
เออ
เอ้ยแก
ใส่ได้เลยโอ้ย
อ้าวได้นะไอ้เหี้ย
เหี้ย โอ้ขอโทษครับพี่ขอโทษขอโทษอย่าอย่า
อืมเอาไงเดี๋ยววะ
ทำอะไรดีอ่ะ
อืมฆ่ามันดีไหมล่ะ
อ๋อน่าจะเป็นความคิดที่ดี น่าลองอยู่นั่น
ยาว
เรือเอ๊ะมีคนอยู่ตรงนั้นหรือ
เฮ้ยอย่า จบ หรือยังอ๋อจบแล้วจริง
ยัง
ใจ
ยัง
จบแล้ว
ใจเธอมีอาก
ยัง
จบแล้ว
าร
จบแล้วแล้ว
เกีย อ้าวเกือบ
วิ่ง
กีบีดี
โดน
วันนี้เราจะมาขายของให้
โอ้ยอะไรวะ
ไปไหนเหี้ย